อีกหนึ่งเคล็ดลับวิธีการนะครับ ที่จะสามารถทำให้คุณนั้นเติมไฟในตัวคุณเองได้แบบง่ายๆนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังหมดไฟในตัวเองนะครับ หรือหมดกำลังใจที่จะก้าวเดินไปต่อนะครับ หรือรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่คู่ควรกับสิ่งที่ตัวเองปรารถนาหรือในสิ่งที่ตัวเองฝันไว้นะครับ วิธีการแก้ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณจงไปหาหลักฐานคนที่ประสบความสำเร็จคล้ายๆคุณนะครับ หรือเริ่มต้นสำเร็จมาคล้ายๆคุณนั่นเองนะครับ พร้อมจะทำให้คุณนั้นสามารถเติมไฟและเติมกำลังใจในตัวเองได้ครับ ให้คุณคิดไว้เลยครับ ถ้าเขาทำได้คุณก็ทำได้นะครับ แล้วก็มีคนสำเร็จมากมายนะครับ ที่คอยเป็นหลักฐานให้คุณดูนะครับ และอีกหนึ่งเคล็ดลับวิธีการนะครับ ที่คุณจะสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตได้เมื่อคุณหมดไฟในตัวเองหรือหมดกำลังใจครับ ผมครูไดครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ คุณสามารถทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานได้ และคุณมีอำนาจทำให้มันเกิดขึ้นครับ สำหรับใครที่สนใจโรงเรียนคอร์สออนไลน์หรือ วี ไอ พี ในการเนรมิตชีวิตใหม่นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ครับ ผมยินดีแบ่งปันวิธีการดีๆให้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ